มิติที่ 5 อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เราสามารถทำคลื่นพลังงานของเรา ให้เราอยู่ในมิติที่ 5 ได้ตลอดเวลา เพราะว่ามิติที่ 5 เป็นคลื่นพลังงานคลื่นความถี่สูง คลื่นพลังงานเดียวกับคลื่นจักรวาล สนาม quantum field ของ universe ของจักรวาลนี้นะคะ ที่คอยส่งพลังงานมาคอย support เรา ซึ่งเราเป็นผู้ร่วมสร้างจักรวาล พระผู้สร้างท่านคอย support เราผ่านคลื่นพลังงานนี้ ดังนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในการสร้างสรรค์จักรวาลของเราในตัวเราเอง เราจะต้องลงมือทำและอยู่กับคลื่นพลังงานสนามพลังบวกๆของเรา ด้วยการคิดบวกนะคะ อย่างเช่นเราจะลงมือขายของออนไลน์ ให้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยมันประสบความสำเร็จ มีลูกค้ามาช่วย support เรามากมาย มโนภาพความสำเร็จเข้าไปด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงจะมีความสุขและสนุกกับพลังงานจักรวาลนะคะ ขอบคุณค่ะ